แก๊งลูกแมวถูกทิ้งขยะนะคะ น้องๆน้องวาเลนไทน์กับน้องอีสเตอร์นะที่ติดขวดนมนะคะ ก็ยังคงติดขวดนมอยู่นะคะ วันนี้เปลที่น้องนอนเนี่ยก็ดูจะขยายใหญ่ขึ้นตามตัวของน้องนะคะ ก็เลยทำให้ดูว่าตัวของน้องอีสเตอร์กับน้องวาเลนไทน์เนี่ยจมไปในเปลหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าผู้กองก็พยายามทำเปลให้ใหญ่ขึ้น เพื่อจะรองรับตัวของน้องที่จะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้ววันนี้มีพี่เลี้ยงนะคะ ก็คือน้องบัวลอยนะคะ มาพัวพันนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาไกวเปลที่เห็นส้มนี่คือส้มแมนดารินนะคะ น้องส้มแมนดาริน พี่ๆเนี่ยก็อยากจะมาดูมาช่วยดูแลน้องๆด้วยนะคะ เปลเนี่ยวันนี้ทำลึกไปหน่อยนะคะ ตัวน้องเนี่ยเลยจมไป ก็เลยต้องใช้ผ้าเนี่ยหนุนเยอะนะคะ เลยทำให้ไม่เห็นพุงไม่เห็นขาของน้องๆ เดี๋ยวค่อยปรับปรุงรอบหน้าต่อไปนะคะ เพราะว่าวันนี้หิวจัดมากเลย แล้วก็รอที่จะอยากลงเปลนะคะ พี่ๆเนี่ยคุณย่าปิ้นปิ้นก็นั่งอยู่มุมนู้นนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงฤดูฝนแล้วนะคะ น้องๆก็ดีตรงที่น้องๆในบ้านเนี่ย ไม่ต้องร้อนทนร้อนกันอีกต่อไปนะคะ แต่ผู้กองเวลาฝนตกทีไรเนี่ยก็จะคิดถึงน้องๆที่ยังจรอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น น้องหมาหรือว่าน้องแมวนะคะ แล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ผู้กองก็ไปส่งอาหารให้น้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ยก็โดนฝนทั้งผู้กองคนส่ง ผู้กองกับโต้งนะคะ เป็นคนที่เข้าไปส่ง แล้วก็น้องหมาที่รอหิวอยู่นะคะ ก็โดนฝนกันเดี๋ยวไว้ติดตามคลิปต่อไปกันนะคะ ว่าน้องๆในบ่อทรายเนี่ยมีความเป็นอยู่กันอย่างไรบ้างนะคะ ก็ยิ่งเข้าไปส่งเนี่ยเหมือนปริมาณหมาเนี่ยก็จะยิ่งเหมือนไม่ค่อยลดลงเลยนะคะ ทั้งที่ผู้กองเนี่ยทำหมันไปตั้ง 71 ตัวแล้วนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมาดูความน่ารักของน้องๆกันก่อนดีกว่านะคะ น้องวาเลนไทน์กับน้องอีสเตอร์เนี่ยก็ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวก็โตนะคะ แล้วเมื่อวานเนี่ยผู้กองก็พาน้องๆเนี่ยไปหาคุณหมอนะคะ เพื่อ ไปรับยาของน้องนะคะ น้องมีอาการป่วยนิดหน่อยนะคะ ทั้ง3ตัวเลย แล้วก็ยังไม่สามารถทำวัคซีนได้นะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ยิ่งโดยเฉพาะ เขาไม่ได้กินนมแม่ของเขานะคะ ก็ลักษณะเดียวกับคนนะคะ เวลาที่ไม่ได้กินนมแม่เนี่ย ภูมิต้านทานในร่างกายก็จะต่ำนะคะ ก็เลยทำให้ สามารถที่จะป่วยได้ง่าย แล้วก็คุณหมอก็เช็คเรื่องอาการของน้องอีสเตอร์ที่ขาเคยพับๆไปนะคะ แล้วผู้กองก็ไปให้หมอตรวจแล้ว ปรากฏว่าไม่ได้หักนะคะ แต่ว่าก็ได้กินยาแก้อักเสบจนน้องเนี่ยสามารถเดินวิ่งได้ตามปกติแล้วนะคะ แต่คุณหมอก็จะต้องเช็คดูว่า น้องเนี่ยสามารถเดินแล้วก็ใช้ชีวิต แล้วก็เดินได้ลงน้ำหนักขาได้เหมือนปกติหรือไม่ก็ปกติดีนะคะ คุณหมอก็ยังไม่ได้ว่าอะไรในเรื่องของขาในส่วนเรื่องขาของน้องอีสเตอร์นะคะ แล้วพี่ๆเนี่ยก็มารุมล้อมอยู่นะคะ พี่หมื่นนะคะ พี่หมื่นน้องไข่หวานนะคะ แล้วก็ที่เดินตรงดิ่งไปหาน้องๆ ก็คือพ่อบัวลอยนะคะ ไม่ทราบว่าน้องบัวลอยเนี่ยจะไปทำอะไรกับน้องๆนะคะ ก็ไม่ทำร้ายอะไรน้องๆนะคะ น้องบัวลอยเนี่ยก็คอยจะอยากดม อยากจะมาดูน้องๆนะคะ น้องวาเลนไทน์ก็เริ่มอิ่มแล้ว น้องอีสเตอร์ก็เริ่มอิ่มแล้ว ส่วน น้องคริสต์มาสเนี่ยนะคะก็จะกินจากถ้วยนะคะไม่ต้องห่วงเขาก็วิ่งเล่นอยู่แถวนี้นะคะแล้วน้องคริสต์มาสเนี่ยน้ำหนักขึ้นเยอะมากนะคะแล้วก็ตัวใหญ่มากนะคะพอกินอิ่มแล้วเนี่ยก็อยากจะไปวิ่งเล่นกับพี่ๆกับเพื่อนๆเขานะคะสำหรับน้องวาเลนไทน์ แม่มณีก็เดินอยู่แถวนี้นะคะแม่มณีเนี่ยก็สุขสบายดีมากเลยนะคะแล้วก็ยังมีความห่วงลูกอยู่สม่ำเสมอเลยไม่ว่าลูกเนี่ยจะโตมากขึ้นแล้วก็ตามนะคะแม่มณีเองชีวิตแม่มณีก็น่าสงสารนะคะเขาก็คงคิดถึงลูกในท้องที่เน่าตายเพราะว่าการฉีดยาคุมเนี่ยห้ามฉีดแล้วนะคะยาคุมเนี่ยไม่ว่าที่ไหนเนี่ยจะไปบอกว่าให้ฉีดยาคุมเนี่ย ทำไม่ได้แล้วนะคะเขาเลิกการฉีดยาคุมมาเป็น10 ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะป้องกันไม่ให้น้องๆหมาจรน้องแมวจรเหล่านี้แพร่พันธุ์ไปได้มากกว่านี้ก็คือการทำหมันเท่านั้นนะคะ ลงทุนนิดนึงนะคะแล้วก็พยายามหาหมอที่ราคาไม่แพงนะคะอย่างคุณหมอที่ผู้กองทำอยู่เนี่ยก็ราคาหลักร้อยนะคะไม่ว่าจะทำ ในคลินิกในโรงพยาบาลหรือว่าที่ออกมาทำนอกสถานที่นะคะคุณหมอก็คิดราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะเป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะคะในขณะที่น้องเล็กๆเนี่ยนอนกินนมกันนะคะพี่ๆก็วิ่งเล่นกันอยู่ตามชั้นไม้นะคะที่ยังไม่อยากตื่นนอนยังงัวเงียอยู่ก็มานอนต่อเหมือนน้องลูกพีชแบบนี้นะคะน้องแต่ละตัวเนี่ยนะคะนู่นผู้กองก็ซูมไปนู่นคือน้องหมูสามชั้นนะคะน้องหมูสามชั้นเนี่ยพอเช้าตื่นมาเนี่ยผู้กองก็จะรีบไปรับเขาเข้ามาอยู่ในบ้านก่อนแล้วก็ถ้าวันไหนผู้กองไปทำงานเนี่ยเขาก็จะได้อยู่ในบ้านอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงก่อนที่ผู้กองจะออกจากบ้านไปทำงานนะคะแล้วเวลาทำงานก็จะกลับไปอยู่ในกรงเขาก็เริ่มค่อนข้างปรับตัวดีขึ้นนะคะแล้วก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปว่าอย่าไปหาเรื่องน้องๆตัวอื่นนะคะจริงๆแล้วไม่ค่อยมีน้องๆตัวอื่นมาหาเรื่องเขาแค่เขามานั่งจ้องหน้าเนี่ยก็จะทำร้ายจะอัดเพื่อนเอาแล้วนะคะสำหรับน้องหมูสามชั้นน้องร้อยล้านนะคะแมวพันธุ์ที่ถูกทิ้งที่ถูกเอามาทิ้งตั้งแต่เด็กๆนะคะขนเยอะนะคะพอฝนตกแบบนี้น้องก็จะสบายขึ้นนะคะมาแล้วนะคะน้องหมูสามชั้นนะคะเขาก็จะเดินไปได้ทั่วๆในบ้านแล้วนะคะตอนนี้น้องหมูสามชั้นน่ะน้องตัวอื่นน่ะก็เริ่มคลายความตกใจแตกตื่นเวลาที่เห็นน้องหมูสามชั้นแล้วก็ไม่ตอนนี้ณเวลานี้ก็ไม่ค่อยสนใจน้องหมูสามชั้นแล้วก็ปล่อยนี่ก็คือพ่อดอกมะลินี่ก็เป็นแมวจรที่มาข้างๆบ้านอีกเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้ดุร้ายเหมือนน้องหมูสามชั้นนะคะน้องสีไม้หลังจากที่ทำหมันเนี่ยผ่านไปหลายวันแล้วนะคะ อาการน้องก็ดีขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้ตัดไหมนะคะที่เห็นสีส้มเดินข้างล่างก็คือน้องกะละมังนะคะแมวตัวเล็กๆที่เคยโดดลงกะละมังอาหารด้วยความหิวนะคะพอก็เลยได้ชื่อว่าน้องกะละมังน้องกะละมังตอนนี้ก็โตเต็มวัยแล้วนะคะแล้วก็ผ่านการทำหมันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนที่รับน้องกลับคืนมาเนี่ยน้องมีอาการป่วยก็ป้อนยาจนครบกำหนดที่คุณหมอสั่งแล้วนะคะสำหรับน้องกะละมังกับเพื่อนๆรวม4ตัวนะคะจริงๆมี5ตัวมีน้องโกลดี้เนี่ยจากไป1ตัวนะคะก็จะเห็นน้องคริสต์มาสเนี่ยกินนมจากถ้วยนะคะในขณะที่น้องอีสเตอร์กับน้องวาเลนไทน์เนี่ยไม่รู้ว่าจะกินไปอีกนานเท่าไหร่นะคะที่โดดขึ้นมานั่นคือพ่อนมทองหยอดนะคะโดดขึ้นมาแล้วก็อยู่ในทุกสถานการณ์ของบ้านจริงๆไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนมีเหตุการณ์อะไรนะคะบางเม้นเนี่ยก็บอกว่าอยากเห็นน้องแสนสุขทุกวันนะคะอยากเห็นน้องโตโร่ทุกวันนะคะอยากเห็นน้องสกายทุกวันคลิปวันนี้มีน้องทั้ง3ตัวเลยนะคะมีใครอยากเห็นน้องตัวไหนทุกวันอีกไหมนะคะก็ค่อยๆ ดูไปทีละตัวนะคะเพราะว่าน้องๆเนี่ยหลายตัวและบางตัวเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์มีจุดเด่นของตัวเองแต่บางตัวเนี่ยก็อยู่นิ่งๆเงียบๆอย่างน้องคุณพระช่วยน้องหลายตัวน้องโยเกิร์ตหลายๆตัวที่ไม่ค่อยจะเดินผ่านหน้ากล้องมากนักเพราะว่ารักสันโดษแล้วก็ชอบอยู่เงียบๆนะคะถ่ายให้ดูลูกตากันชัดๆนะคะสำหรับน้องหมูสามชั้นเนี่ยตาสีฟ้าน้ำทะเลสวยมากแต่เขาจะชอบดุกดิกดุกดิกอย่างเงี้ยนะคะเวลาที่จะถ่ายเขาให้ดูเนี่ยเขาก็จะเหมือนรู้ตัวนะคะและนี่ก็นั่งอยู่กับน้องโลมามาอีกนะคะพ่อนมทองหยอดเนี่ยมาอีกแล้วนะคะจะไปไหนก็แล้วแต่นะคะก็จะมาแอบดูทุกสถานการณ์ในบ้านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกเม้นทุกการติดตามหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะหรือว่าจะส่งอาหารให้น้องหมาจรในบ่อทรายผู้กองได้แจ้งที่อยู่แล้วก็ปักหมุดไว้ในเม้นแรกนะคะหรือหากท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks นะคะก็สามารถทำได้นะคะฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
เดี๋ยว
ตาสวยมาก